สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวโอ๋พาพี่พาน้องมากินส้มตำหมูยอพี่น้องจ้า อยากให้เบิ่งเส้น หั่นแบบเส้นยาวๆ สิเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาพร้อม ดูเหนียวกัน มาพร้อมแคบหมูแล้วก็ขนมจีนแก้เผ็ดคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ก่อนจะไปกินพี่น้องก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจ๋า ขอแก้คาวด้วยน้ำอมฤตหรือว่าบักสองสาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นว่าก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> อ้าย น้ำรอง มาแก้คาวแล้วก็มายำกันเลยพี่น้อง อ๋อ อุ้ย สุดยอดอีหลี มาพี่น้องมา เดี๋ยวเบิ่งหมูยอข่อย แม่ค้าบอกว่าเป็นหมูยออุบลพี่น้องจ๋า หมูยออุบลว่าซั่น แซ่บดีตัวล่ะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องจ๋า อยู่ท่งไฮ่ท่งนา ท่งไฮ่ท่งนาผู้อื่นพี่น้อง <laughs> คือเก่าเลยพี่น้องจ๋า ท่งไฮ่ท่งนาผู้อื่น วันนี้ผักไม่มีอะไรมากมายเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ผักอีตู่พี่น้องจ๋า มีฮอดส้มผักพร้อม มีผักอีตู่ มีผักกาดกรอบ แล้วก็ไอ้มีไอ้เนี่ย พี่น้องจ๋า ดอกแค <laughs> ดอกแคพี่น้องจ๋า ดอกแคอันเป็นสีม่วงๆ สีชมพูน่ะแหม เอามาลวกกินกับส้มตำมันนี่แซ่บคัก แซ่บ หอม หอมทั่วปากเลยพี่น้องเอ้ย แคบหมู สั่นสะเทือนวงการคือเก่าเลยพี่น้องจ๋า แคบหมูข่อย <laughs> โอ้ย คืออยากพี่น้องจ๋า ส้มผักแหม ก็เลยเอามากินกับตำ แมงวัน บรรยากาศดีนะพี่น้องจ๋า ลมพัดวอยบอยอยู่กลางไอ้ทุ่งไฮ่ทุ่งนาแม่จ้ะ บรรยากาศดีดีจ้ะ หนอนพี่น้องจ๋า เกือบกินไปแล้ว <laughs> บ่ได้เบิ่ง หนอน โอ้ยหนอ มาหันสบายตัว ปุ่มบักใหญ่หนึ่งมันไปหรอพี่น้องจ๋า เขาก็เห็นหนอน <laughs> สามันแบบเนาะ วิตามินเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า <laughs> บรรยากาศดีค่ะ หั่นไปสียาวๆ สิเลย แบบ เบิ่งลมพี่น้องจ๋า ลมแฮงคัก อย่าพัดกล้องข่อยล้มเด้อ <laughs> ดอกแคสีม่วง แซ่บตลอดพี่น้อง เอามาลวกกินกับตำบักหุ่ง มาหั่นลาวใส่ ลาวใส่ บ่ได้เบิ่งพี่น้องจ๋า ว้าย ปุ่มใส่สิเลย เผ็ดสะใจพี่น้องจ๋า ข้อยสิแล่นหาน้ำคือเก่าอะเด้อ <laughs> เผ็ดเลยพี่น้องจ๋า น้ำรอง ซูชิโมกันจะบาด ช่วงนี้ก็อาจจะตำดูเลยนะพี่น้องจ๋า ของมักสาวโอ๋จ้ะพี่น้อง กรอบบ่เคยเปลี่ยน ขี้มูกแตกระบาดเนี่ย ตำกับแซ่บยำกับแซ่บพี่น้องจ๋า หมูยอ มือสะออมาตำจ้ะ แซ่บคือกัน ต้องใส่ข่อยกินหนอนไปหลายตัวแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> ส้มผักมัน กำลังเปรี้ยวพอดีเลยพี่น้อง เบิ่งเปลือกบักนาวพี่น้องจ๋า ใส่เบิดแล้วล่ะประมาณสองหน่วยพี่น้องจ๋า บักนาวสาวโอแม่ เป็นคนแบบว่ามักกินเปรี้ยวจ้ะ ชอบกินเปรี้ยว บักนาวบ่พอ น้ำบักขามพร้อม แซ่บ จะสวยขี้มูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมูกมันไหล มันเผ็ด ความเก่าพี่น้องจ๋า บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ตกใจป่ะพี่น้อง อ้วน <laughs> หมาอยู่บ้าน ตกใจเบิด นี่ว่าตัวอีหยัง คุณน่ะบุเขาเขาเจ้าละพุ่นน่ะ เจ้าไปให้ไปนาไปเนาะ <laughs> เขาเจ้าเบิ่งให้เบิ่งหน้าเขาเจ้า ลมพัดดีค่ะ ทางจะไม่อยู่ทงไฮทงนาพี่น้องเจ้าลมพัดดีดี บรรยากาศก็ดี กินแต่เว้นแง่ตาหน่อยนึงแบบนี้ เผ็ดแห้งพี่น้องจ๋า ขอน้ำร่องกัน ไม่ไหว ว่าสิเบรกเดียวจบบ่จบพี่น้องจ๋า เผ็ดค่ะ แฮงกินน้ำแฮงเผ็ดพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ลงคอ <coughs> มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาแซ่บพี่น้องจ๋า โอ้ย น้ำลงคอ ไอเหมือนกัน พาพี่พาน้องมาแซ่บพี่น้องจ๋า ส้มตำหมูยอเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เผ็ดแต่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋า กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะพี่น้องเนาะ ถ้ามักคลิปนี้จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวโอ๋ในเด้อจ้าเด้อ ที่สำคัญจ้าพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้า จะได้พลาดคลิปใหม่ของสาวโอ๋จ้า สำหรับคลิปนี้สาวโอ๋ขอลาไปก่อนจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย